สร้างลิงก์แนะนำนะคะ digitpush กันเนาะนะถ้าใครอยากจะมีลิงก์ในการไปนะคะไปชวนเพื่อนนะคะอ่าเพื่อนๆนะคะเข้ามาที่ digitpush เลยนะคะ ซึ่งเป็นเว็บเนาะใครที่ยังเอา digitpush มาไว้ที่หน้าอ่าหน้าโทรศัพท์มาไม่เป็นนะคะ เข้าไปดูเข้าไปดูคลิปนะคะที่หน้าโน้ตนะคะอ่าเพื่อนๆคลิกเข้าไปที่ digitpush เลยนะคะนะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวนะคะก็เขาก็จะให้เรานะคะล็อกอินนะล็อกอินเข้าไปนะคะอ่าใครที่เคยล็อกอินแล้วเขาจะจำ password เราได้นะคะอ่าเข้ามาถึงที่หน้านี้นะคะ เพื่อนๆก็มาคลิกที่ตรงนี้เลยนะคะนะคะ ตรงลูกศรตรงนี้นะชื่อเรานะคะอ่านะคะพอคลิกเข้าไปปุ๊บนะคะ ก็จะมีนะคะ จะมีตัวหนังสือเรียงขึ้นมาเลยนะคะ ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะเนี่ยนะเพื่อนๆมาสังเกตตรงนี้นะคะ ตรงคำว่า invitation นะคะนี่ค่ะ นี่คือนะคะคำว่าคำเชิญนะคะ ก็คลิกเข้าไปเลยนะทีนี้ก็จะมีนะคะอ่าก็จะมีให้เราเลือกนะคะว่าอ่าเราจะเชิญเพื่อนนะคะด้วยวิธีไหนเนาะก็จะมีแบบนะคะเป็นคัดลอกลิงก์แชร์ไปเลยนะคะ แล้วก็มีแบบนะคะแบบอ่าเอารหัสนะคะที่เป็นตัวเลขส่งให้เขากรอกนะคะ หรือว่าจะเป็นนะคะเป็นตัวอ่านะ คิว อาร์ code นะเพื่อนๆก็เลือกเอาที่สะดวกกันแล้วกันนะะสำหรับครูพี่อ้อยจะนะให้ทุกคนนะมาคัดลอกนะคะ ก็เราก็มาคลิกนะคะที่ตรงนี้นะคะเนี่ยตรงนี้นะ เพื่อนๆเอานิ้วมาจิ้มที่ตรงนี้เลยค่ะ คลิกไปเลยนะคะนะเห็นไหมคะ มันก็จะขึ้นมานะคะ ติดนิ้วมาแล้ว สังเกตเห็นไหมคะ มีตัวหนังสือเด้งขึ้นมาข้างบนว่า copy อ่ะครูคลิกให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะคำว่า copy ข้างบนนะคะ เสร็จแล้วเพื่อนๆดูว่าเรานะคัดลอกสำเร็จหรือเปล่านะคะ ก็คือนะไปวางค่ะนะอ่ะเราก็นะกดปุ่ม Home ออกไปเลยก็ได้ค่ะนะคะ หรือว่าสลับแอปก็ได้นะคะอ่ะถ้าสลับแอปเนาะอ่ะของครูไม่มีแอปค้างนะคะอ่ะงั้นครูกดออกแล้วก็ไปวางนะคะ ลองไปทดลองวางนะที่แชทหรือว่า ไลน์ ก็ได้นะ สมมุติครูมาวางที่ ไลน์ ไอ้ที่แชทนะคะอ่ะครูคลิกมาที่นี่นะอ่ะนะคะ แล้วครูก็จะมาวางนะคะ บริเวณตรงที่เรานะคะ ที่เราพิมพ์คุยกับเพื่อนเนาะเอานิ้วมาจิ้มนะคะอ่ะเห็นไหมคะ แล้วก็กดวางเห็นไหมคะ คลิกส่งเลยนะคะอ่าลิงก์นะคะของเราก็มาแล้วเห็นไหมคะ สังเกตว่าใช่ลิงก์ของเราหรือเปล่านะคะ ก็ดูตรงนี้ค่ะ ตัวเลขนะคะอ่าที่เป็นโค้ดใช่โค้ดของเราหรือเปล่านะคะ ถ้าใช่ก็อ่าบอกเพื่อนเลยนะคะ โอเคนะคะ ไปลองทำกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ